น้องเอด้าขา น้องเอด้าดูเพลง น้องเอด้าดูเพลงเหรอ เบาเสียงก่อน น้องเอด้าดูเพลงเหรอคะลูก เอด้าติตา คนสวย เออคนสวยคนสวยคนสวย คนสวย คนสวยขับรถหน่อย ไหนนอนเลยเมื่อกี้นอนเลยยังไงหึไหนนอนเลยยังไง หึไหนนอนเลยยังไงเราหึ คนสวย คุยเหรอคุยเหรอฮะ คนสวย เอดา อืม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 ไหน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  ทำไมคะลูก ทำไมคะลูก เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าไงคะ เนาะ ช่วงนี้ ต้องหยุดพักอยู่บ้านก่อน พาวินหยุดโรงเรียนมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ยังมีน้ำมูกอยู่เลยอะ แล้วแถมเอามาติดติดน้องเอด้าอีกน้องเอด้าก็หายใจไม่ออกน้ำมูกก็เยอะ ช่วงนี้ตัดสินใจไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วพักหนึ่ง ช่วงอากาศหนาวเนี่ยช่วงแพร่เชื้อโรคเลย อยู่บ้าน อยู่บ้านไปเลยอีกเดือนนึง เพราะว่าเวลาติดหวัดมาแล้วน้องเอด้าก็แย่ ขอพักก่อน เพราะทำให้ไม่ติดกันก็ไม่ได้มันติดกันตลอดเลย เขาก็เล่นด้วยกันอะไรของเล่นอะไรก็อย่างเดียวกันบางทีก็ แอบมากินน้ำอันเดียวกันใช้ จุก หลอกอันเดียวกันบางทีพี่ภาวินก็วิ่งมา อมของน้อง ห้ามไม่ได้ค่ะ เห็นมั่งไม่เห็นมั่ง ติดหวัดกันตลอด ภาวินไม่เท่าไหร่อ่ะเอด้าสิแย่ ตอนนี้เริ่มหายดีแล้ว ดังนั้นพี่ภาวินหยุดโรงเรียนก่อน เหนื่อย เพราะว่าเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยค่ะคนสวยอ่ะอ่ะดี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 ไม่ดูทีวี ดูหมาม่าก่อนเอด้า นอนนอนเลยนอนเลยนอนเลยนอนนอน นอนเลยเหรอ นอนเลยเหรอลูก ไหนไหนทำไง เล่นให้ดูหน่อยเล่นให้ดูหน่อย เล่นให้ดูหน่อยค่ะ
ชื่อชื่อ
อ่ะลงมาถ่ายรูปกับน้องหน่อย ลงมาถ่ายรูปกับน้องหน่อย ลงมาถ่ายรูปกับน้องหน่อยนะ ลงมาถ่ายรูปกับน้องหน่อย เร็วขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยเร็วหันหน้ามา หันหน้ามาเห็นแต่หัวเนี่ย จ้าเอ๋มอง telephone ด้วย อ้าวเดี๋ยวค่อยดูไม่งั้นจะปิดแล้วนะดูนานแล้วนะ ถ่ายรูปกับน้องหน่อยมีรูปด้วยกันหน่อยเร็ว พี่ภาวิน เดี๋ยวปิดแล้วพอแล้วดูนานแล้วเล่นอย่างอื่น ห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงเย็นแล้วตอนเนี้ย ภาวินก็ยังขี้มูกยังย้อยๆอยู่เลย เอด้าก็ขี้มูกกระรัง เออ เป็นไรกรีดอะไรคะกรีดอะไรคะ เต็มยางเบอร์ย่าเต็มยาง นั่งเปียกป่ะไปเอาเบอร์ย่ามาไป จากกีส ดูอะไรพาไปดูโคโค่เมลอน อนุญาตให้ดูหน่อยช่วงนี้ เสริมสร้างภาษา ไปไหน ไปไหน
เอาแจ็คดู
แทร็กตู้ไม่มีค่ะแทร็กตู้ไหนคะ โอแมคโดนัลล์หรอปิดแล้วค่ะถ้าเลือกมากปิดแล้วค่ะ เลือกมาอันนี้จบแล้วเนี่ยจบพอดีเลยเนี่ย จบพอดีเลย
เออ
เฮโดแล้วน่ะอ่ะปิดให้หน่อยพอละปิดละ มันจบแล้วพาวินนั่งดูมาชั่วโมงแล้วเนี่ยฮะอ่ะปิด หนึ่งชั่วโมงเต็มๆพาวิน
คูตา
จบแล้วโอ้ยพวกดอท
เอาแจ็คดู
แทร็กตัวไหนอ่ะ โอแมคโดนัลล์
โอเมโนโน
Play Date เอด้า
เออเออ เอาจักจู
ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่มีค่ะ ไม่ได้ค่ะ อ๋อ นี่มันรวมกันแล้วนี่ นี่ดีกว่า แพ้ได้เค้กมีแพ้ได้เค้กป่ะไม่รู้ เอล่ะ จ๊ะเอ๋ ทำไมหน้าเบื่อเงี้ยฮะ ไปดีกว่า พาเบนมา bye bye หมามาปิดแล้วนะ ลงมาสวัสดีครับก่อน ไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยฮะ ไปยืนกับน้อง ไปยืนกับน้องสวัสดีครับก่อน เดี๋ยวค่อยดู ไปยืนกับน้องแล้วสวัสดีครับก่อน อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย เดี๋ยวปิดเลย สวัสดีครับเร็ว ติดดูทีวีนะฮะ เพิ่งเปิดให้ดูวันนี้นี่แหละ อ้าว สวัสดีครับ อ่ะ ปิด bye bye เอด้า น้องเอด้า bye bye ค่ะ เดี๋ยวจะปิดแล้วให้เล่นอย่างอื่นละ มาเร็ว เอด้า <laughs> อ่ะ ปิด bye bye นี่ปิดตรงนี้สีแดง